เงินจะวิ่งเข้าหาคน 5 แบบนี้นะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับคุณจะได้รู้ยังไงล่ะครับว่าเงินจะเข้าหาคนแบบไหนนะครับข้อที่1นะครับคนที่มองเห็นโอกาสแล้วก็ลงมือทำทันทีครับคนที่เห็นช่องทางในการทำเงินที่เร็วกว่าคนอื่น และกล้าที่จะลงมือทำก่อนใครจะเป็นคนที่มีเงินเสมอเลยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับคนที่เห็นว่าการขายของออนไลน์นั้นเนี่ยกำลังมาแรงแล้วก็เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มทำก่อนคนอื่น แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับหรือคนที่สังเกตเห็นว่า AI กำลังสามารถที่จะเปลี่ยนโลกได้นะครับก็ศึกษาวิธีการใช้ AI ในการทำเงินครับเช่นใช้ AI ในการทำคอนเทนต์คิดคอนเทนต์สร้างสินค้าต่างๆ เหล่านี้แหละครับผมได้เปรียบคนอื่นทีเดียว หรือคนที่เห็นกระแสการลงทุนศึกษาและก็ลงมือทำเรื่องการลงทุนก่อนใครนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นหรือสินทรัพย์ดิจิตอลยุคใหม่ทั้งหลายนะครับผมถ้าคุณเห็นโอกาสแต่คุณไม่ทำอะไรเท่ากับเงินเสียให้กับคนที่ลงมือทำก่อนเสมอจำเอาไว้เลยนะครับผมและข้อที่2ครับคนที่แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น เงินก็จะวิ่งเข้าหาคนนั้นครับเงินจะไหลไปหาคนที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้เก่งครับเพราะคนยอมจ่ายเงินให้กับสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขานั้นเนี่ยดีขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารด้วยความเร็ว แล้วก็อร่อยด้วยนะครับลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำนะครับคนที่ให้คำปรึกษาเรื่องการเงิน ลูกค้าก็จะจ่ายเงินเพื่อคำแนะนำที่ช่วยให้เขานั้นเนี่ยสามารถรวยขึ้นได้ครับหรือแอปพลิเคชันที่ช่วยทำให้คนนั้นเนี่ยทำงานง่ายขึ้น คนก็จะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อซอฟต์แวร์เป็นต้นนะครับผมถ้าคุณอยากมีเงินต้องถามตัวเองว่าฉันช่วยใครได้บ้าง และคนลักษณะที่3นะครับที่เงินจะวิ่งเข้าหานั่นก็คือ คนที่มีความสามารถที่คนอื่นต้องการนะครับคนที่พัฒนาตัวเองให้เก่งในเรื่องที่ตลาดต้องการจะไม่มีวันจนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เก่งด้านการโฆษณาออนไลน์นะครับเจ้าของธุรกิจนั้นเนี่ยยอมที่จะจ่ายเงินจ้างเพื่อช่วยทำโฆษณาให้กับธุรกิจของเขานะครับหรือคนที่เก่งเรื่องการตัดต่อวิดีโอนะครับจะมีงานเข้าตลอดเลยนะครับเพราะธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ต้องการทำคอนเทนต์ครับหรือคนที่เก่งด้าน AI นะครับก็จะสามารถรับงานหรือพัฒนาโปรแกรมนะครับหรือสอนให้คนอื่นใช้ AI ได้ก็จะได้เปรียบคนอื่นๆ มากๆเลยทีเดียว ถ้าคุณไม่เคย upskill ต่างๆ เหล่านี้นะครับรายได้คุณก็จะอยู่กับที่เดิมนะครับเงินก็จะไปหาคนที่เก่งขึ้นแทนนั่นเองครับและลักษณะของคนที่ 4 ที่เงินจะวิ่งเข้าหานั่นก็คือ คนที่รู้จักใช้เงินต่อยอดลงทุนให้เงินทำงานแทนนั่นเองครับคนรวยไม่ได้รวยจากการทำงานแลกเงินอย่างเดียว แต่ให้เงินทำงานแทนพวกเขาครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นหรือกองทุนนะครับเงินจะเติบโตขึ้นเองครับคนที่เปิดร้านค้าออนไลน์แล้วสร้างทีมงานเพื่อบริหารอย่างมืออาชีพนะครับก็จะสร้างรายได้ให้กับเขาโดยที่เขานั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงไปคลุกเองในทุกๆเรื่อง หรือคนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ได้ค่าเช่าทุกๆเดือนโดยที่ไม่ต้องทำงานเองนะครับและลักษณะของคนที่ 5 ที่เงินจะวิ่งเข้าหานั่นก็คือคนที่มี connection ดี และรู้จักสร้างโอกาสให้กับตัวเองครับเงินจะไหลไปหาคนที่มีเครือข่ายหรือ connection ที่ดี เพราะโอกาสมาจากคนเสมอครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับคนที่รู้จักนักลงทุนนะครับก็จะได้โอกาสทำธุรกิจร่วมกัน คนที่มี connection กับเจ้าของธุรกิจก็จะได้รับงานก่อนคนอื่นนะครับคนที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ก็จะมีโอกาสที่ธุรกิจจะวิ่งเข้าหานะครับมีงานจ้างต่างๆ งานจ้างรีวิวสินค้า งานรับเชิญ การสอนต่างๆเข้ามานะครับถ้าคุณทำทุกอย่างอยู่คนเดียวไม่ขยาย connection โอกาสในการหาเงินของคุณก็จะจำกัดลงด้วยนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือ 5 ลักษณะนะครับของคนในยุคนี้นะครับที่เงินจะวิ่งเข้าหาเองเลยนะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับคุณจะได้รู้ยังไงล่ะครับว่าถ้าเกิดคุณมีลักษณะ1ใน 5 ดังต่อไปนี้นะครับคุณก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์